สวัสดีครับกับช่องชอช้างมิวสิค official ช้างสามเพจครับมื้อนี้ มื้อนี้มาเตรียมของครับเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ที่ที่ไป อ่าเอาไปใช้วงสาวหน่อยครับเพิ่นปิดวงครับเดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดหยังเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ให้ช่างใหญ่ให้ใช้ช่างใหญ่เฮ็ดอัน แท่นใส่เครื่องขยายให้เต็แต่มื้อเช้าเนี่ยยังบ่แล้วอยู่ตอนนี้บ่ายโมงแล้วอันเดียวเนี่ยยังบ่แล้วเลยเนี่ย อีฟ้าวเอาใส่เครื่องขยายอีฟ้าวเอาไปเนี่ย เลยอีบ่แล้วเป็นเนี่ยพี่น้อง สอคุมซึงเนี่ย ทีมงานสอคุมซึงเนี่ยจ้ากจังใด
เราต้องสั่งตำนั้นจ้ะ
ทางตำนานติ โอ้เอาทำไมมันเอียงละง่างอย่างนั้นน่ะ ฮะ
นะครับ
มันคือบ่กง คือบ่กง อีหลีเด้เนี่ยมันบ่เล่นเด้เนี่ย
เตรียมไว้อยู่จะมา
วัดเบิ่งอีหลีดูว่ามันหาเส้นทอกันบ่ได้ถึงน่ะ นี่ครับกำลังเฮ็ดแท่นใส่เครื่องขยายครับเพราะว่าเครื่องขยายที่เอาไป
วนตัววนขยับ
เอาเอาไปเครื่องขยายที่เอาไปใส่ เครื่องขยายที่เอาไปใส่ชุดเอ่อ power เอาไปใส่ตู้ชุดของอาจารย์สายันครับ อ่าเพราะว่าตัวเก่าตัวเก่าของเสียนนท์เนี่ยมีครบอยู่แล้วแต่แต่ของอาจารย์สายันเนี่ยที่ต้องได้เอาไปไหม อีกข้างละสามแท่นสี่แท่นเอาไปเพื่อไว้สี่แท่นครับห้ามันระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเพราะยี่ได้เปลี่ยนนะครับ เนาะเพราะไง มันสามเฟียดปลอมมันต้องเพื่อไว้ด้วย
นี่สิ
ห้ามันระเบิดได้เห็นเด้ แต่มันที่ระเบิดบ่ระเบิดทั้งบ่รู้ดอกแต่เพื่อไว้
หาเงินอยู่นะ
อืมหาเงินอย่างอีกฮะ
เติมน้ำมันแปลหัว
เติมมันแบ่งหัว อืม
นี่คือหาเงินกันเสารถหกล้อ
เสารถของเราดิ
เดี๋ยวทุกออกหัวกัน
เรื่องง่อยกันเดี๋ยวโอ้ยตาย นี่ครับ สิได้เอา power ใส่ นี่พาพี่น้องเบิ่งว่าสิเอาใส่แบบใด ต้องเตรียมของครับเพราะว่ามื้ออื่นนี่จะต้องได้ไปแล้วเพราะว่าเพิ่นสิเทสเสียงมื้ออื่นครับ มื้อแลงนี่ก็สิได้ เอาใส่แหลกนี่ครับที่เอาไปสี่แท่นจังซี่ครับพี่น้อง เชื่อไปสี่แท่นจังซี่แต่ว่าใส่อีหลีละใส่สามแท่น ก็ใส่ power ปลั๊กไปพร้อมเรียบร้อยเลย นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวยี พาพี่น้อง เบิ่ง ว่าว่าสิขึ้นนั่นว่าสิขึ้นในพื้นรถกับว่าท่านได้ขึ้นจากเที่ยเนี่ย เออเฮ็ดอันนี้ให้แล้วกันเนี่ยนั่นเห็นบ่มันบ่ได้วะบอกแล้วบ่เสียบ่เสีย เอ้สอคุมซึกเนี่ยแบบใดวะ
เตรียมเตรียมเตรียม
อี ถ้าถ้าไม่เดินมาดูเนี่ย
เลี้ยงเงี้ยไง
ไม่โกงแน่เนี่ย
ไม่โกงไม่โกง
เอ้
เลี้ยงเงี้ยเลยนะ
เงียงแล้วแล้ว
ดันออกมา
ช่างอะไรนะ
เอา
ฝนก็ใกล้ตกอีกแล้วฝน เร็วเร็วเร็วได้ไปขึ้นนั่น พื้นรถคันนี้นี่กำลัง
รถไฟนะ
รถเอ่อ ของ ของไผอ๋อ อ่าใบปอใบปอครับใบปอ นี่ครับ สีแห้งแล้วสีสีไอ สี กันสนิมแห้งแล้วเรียบร้อยล้อสีกันสนิมแห้งก็ที่ขึ้นขึ้นขึ้นพื้นนะครับนี่ สีเช็ดพื้น ให้มันเร็ว เฮ็ดสั้นใส่เครื่องขยายอันเดียวได้เฮ็ดอยู่ห้าหกคนนั่นแล้วก็บ่เป็น โอ้ย มีหยัง แล้วรถเขาไม่เลี้ยวเป็นบ่เนี่ยรถเขาเนี่ยนี่เลี้ยวเป็นบ่ รถเป็นคันเนี่ยที่บ่เฮ็ดอยู่สามปีพุ่นติ ฮะ
รอนานการกัน
รอนานการช่าง
แสดงว่าแบบนี้ครับ
สอคุมซึง
แสดงว่าแบบนี้เป็นเป็นจ้างรายวันครับ
จังไรวันเดี
แม่นครับ
เอาแบบเมาดูเมาดูเมาเมาเมา
ครับครับให้แบบเมาที่ไหนที่แบบนี้
เมาเมาเร็วเร็ว <laughs> เอาหนูเอามันกันมันเขียดเวลาไปเกียดเวลาเพิ่นมาออกมา ให้เฮ็ดอันสั้นใส่เครื่องขยายถ้าว่าเฮ็ดสั้นไปเดี๋ยว ใส่ยากเฮ็ดยากอีก เอาเมียตัดเลย เอาวัด อืม มาอย่างไรครับ
เห็นเขาว่าอยู่นี่เครื่องเสียงดังดีเลยนะครับเลยแวะเข้ามาเบิ่ง
บ่ดังบ่ดีดอกของปลอมสามเฟสปลอม
แม่นบ่ครับ อยู่หันอู้เห็นคันนึงใส่ไหมครับของสาวน้อยแม่นสองไหม
เตี้ย
ผมเพิ่นดังคักอีหลีเลยคันนั้นไหมครับ
เตี้ย คนมิกหล่อหรือว่าคนคนจูนเครื่องหล่อ
ทั้งสองครับ
บู
เพราะว่าซื้อซื้อเดียวกันสัญญาให้กัน
เตี้ย
ครับ
<laughs> สัญญาสาวมั่ว <laughs> สาวมั่ว ไปท่าแข่งผู้ใดอีก
ครับ บ่ได้ท่าได้ล่ะ
โพสต์ซื้อ
พอได้ซื้อครับ
เออ โอ้หาโพสต์ไปทั่วอะไรแม่เขายี คิวเด้ ซุ้มจอบแต่คิวก็มีสามเฟียดปลอมเนี่ยอย่างเงี้ยเออบ่ดีจังสั้นจังซี่ก็ว่าไปอ่าบ่ดีก็สร้างแล้ว แม่นบอกว่าไงเจ้าใส่อย่างของบ่ดีอ่ะ มามา อันนั้นด้วยมาแก้ไขด้วยเนี่ย มาแก้ไข ข่าวด้วยเนี่ยเจ้าจังใดเนี่ยเจ้า
แก้บ่ได้ครับ
ฮะ
แก้บ่ได้
แก้หยัง
คนคิดบ่คือกันครับ
ฮะ
มักคือกัน
มันคือกันไง
มักคือกัน
มันบ่คือกัน
อย่าไปแก้เขาเถอะ แก้ไว้แล้วแก้สถานคนนะ
เดี๋ยวเอาอีก <laughs> เจ็บปวด
ใส่ไปครับเปิดปิดเปิดดัง จะเปิดไปยังล็อก
ฮะ
ใส่ไปว่าจะมันเปิดปิดดังรถ
นะ ก็จะดังก็ได้
มันบ่ทำกินข้าวอย่างเงี้ยมันบ่ทำกินข้าวแค่
เสียงดังตั้งมา เตี้ย ใส่ไปรถเนาะปลอมบ่แท้ก็ใส่ไปรถเนาะว่าแต่มันบ่ได้แชร์เพจเนาะ
มันดังอยู่มันดังอยู่
อือว่าแต่บ่ได้แชร์เพจนั่นว่ะ
ก็แค่บ่แช่งได้เฮ็ดบ่เป็นว่าจะเปิดดังครับ
เสียบจิ๊กจิ๊กจิ๊กเข้าไปเลยสามเพจ
แม่นครับ
มันที่ปลอมที่แท้ก็ก็ใส่ไปรถเนาะ
บ่รู้
อือ ถ้าปลอมแล้วมัน ถ้าปลอมแล้วมันพอ พอได้พอไปได้ก็ก็ก็สร้างหัวมันเถอะเนาะ
แม่น
อือสร้างมันเถอะ
เฮ็ดไปใส่ไป
อืมพี่น้อง
ถอดกล้อง
เดี๋ยวจะพอ
กล้องถอดขวด
อืม
ลืมนะ
อย่าเฝ้าเด้อสร้าง อีได้ไปถอดกล้องกันเด้อ ถอดกล้องกัน ถอดกล้องเลย เดี๋ยวมันที่จวดจัดเนี่ยถอดอันนี้ออกความเนี่ยอันไฟท้ายเนี่ย เริ่มการขึ้น โครงแล้วครับเริ่มขึ้นโครงแล้วครับขึ้น อ่ะกุญแจน้ำน้ำฝน อีก จักน้อยกับที่เป็นพื้นขึ้นกับที่ท้ายพี่น้องได้เบิ้งอีกครับพี่น้อง เอา ลุยกันเฮามือเนี่ย เอาจากมือสองมือเนี่ยให้มันแล้ว น็อตสแลกครับเจ้าเบิ่งน็อตสแลกครับ ผมใส่สแลกครับผมว่าได้ใส่น็อตขันเอาสแลกขันนะครับนี่น็อตสแลก ขันหนีบ หนีบเหล็กใส่กับคัดซีครับพี่น้อง ครับแห่ใบปอรัตยาครับ เฮ็ดแล้วแล้วก็ที่เฝ้า เฮ็ดพื้นแล้วแล้วเฮ็ดขึ้นโค้งสร้างเรียบร้อยแล้วก็ที่เฝ้าเอาเขาอูบัดให้เพิ่น เฝ้าจวดจัดแต่ว่าตู้ลำโพงเฮ็ดไว้เพิ่นเรียบร้อยแล้วล่ะเครื่องขยายก็อีกประมาณเดือนกว่าๆก็แล้ว เดือนกว่าๆก็แล้วเครื่องขยายพวกชุดแต่งเอียงก็เตรียมการไว้เบิดแล้วครับรถแห่หลายๆคัน นี่ก็ตู้ลำโพง นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศว่าอยู่บ้านเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังแหน่ พอดีพอดีได้ทีมสร้างได้ทีมสร้างที่เฮ็ดโครงหลังคาครับได้ทีมสร้างที่เฮ็ดโครงหลังคา เพิ่นเฮ็ดโครงหลังคาให้แล้วแล้ว แอน เอาซักข้าวขันคอไว้บ่ให้ไปใส่ให้เฮ็ดรถซอยให้เฮ็ดงานซอย บ่ได้ดอก เพราะว่าทุกปีบ่มีบ่มีผู้ช่วย ปีนี้ มีผู้ช่วยแล้วปีนี้ใครนี่ อืม ใครนี่อืม ถอดแล้วเนี่ยถอดกล้องยัง ถอดแบตด้วย ถอดข้อแบตด้วย
ไปต่อได้หลังบ้าน
ฮะ หลังบ้านก็มีนะไอเอาคนแก่มาขนาดนี้ ออก ถอดออก ที่ฟ้าขึ้นโค้งรถคันแรกครับ ขึ้นโค้งรถคันแรก ของสร้างสอคุมเสิง คันที่สองก้านกล้วยครับเอ้ยบ่แม่นชบาแก้วคันที่สองชบาแก้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเบิดเบิดงานเดือนนี้ เดือนต้นเดือนหน้าเบิดงานก็สิพาพารถก้านกล้วยอีกพาออกเลยบางใดบ่ดีเอาออก อะไรนะอะไรทำอะไรนะ
ผมถอดกล้องไปขายครับ
อืมถอดเลยดิ
ถอดแล้ว
ถอดจากอัน
สองอัน
อ๋อโอเครู้เรื่องแล้วก็ถอดข้อแบตด้วย
สิบใช้กุญแจ
สิบสี่สิบสอง เอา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 มาถอดหมอแบตออกให้น้ำในเด้อถอดออกไปไว้เลยถอดออกไปไว้ในบ้านเลยนะเวลายามเขาเชื่อมเหล็กมันจังบ่ไปไปใหม่ เอา เอาพี่น้องคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยว ขึ้นโค้งขึ้น เอ่อใส่เหล็กใส่อย่างใดเฮ็ด อี พี ให้พี่น้องได้เบิ่งเป็น อี พี ต่อไปต่อไปต่อไปว่าติดตามผลงานกันกับรถแห่ไปปอรัตยาครับผมสัญญาเซา
ขับโดยสัญญาบ่ครับ
ครับฮะ
ผมจะขับคันนี้ก่อนหมู่เลย
ครับก้อนงูเลยแต่
ไม่ได้วะ ขับไปส่งเพิ่น
โอเค รู้เรื่อง